สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผมกับสวัสดีนะครับผมมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 7 เดือน 11 2564 นะครับเป็นสูตร 1 เม็ดเดียว มัดรวม 4 นอยนะครับผมจะเน้นไปในนอยปกตินะครับผม ครับเพื่อนๆพี่ๆครับก่อนไปรับชมนะครับมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ครับผมเมื่อวานนี้ให้เด่น 1 วิ่งรูดที่ 1 ไปเน้นในนอยปกตินะครับผมมัดรวม 4 นอยเนาะ นอยเฉพาะกิจนะครับผลออก 2 4 5 กับ 3 3 มานอยแรกก็หลุดนะครับเพื่อนๆพี่ๆหลุดไปนะครับผมส่วนนอยพิเศษนะครับ801 กับ 07 นะครับ 07 07 หลุดไปนะครับมาเข้า 01 ตัวเน้นนะครับ 1001 นะครับตัวกลับนะครับผม ตัวเน้นนะครับ ส่วน 3 ตัวเนาะ3ตัวก็ผิดแต้มเดียวผิดตัวเดียวนะครับเนาะ นั่นก็โดนนะครับ สำหรับนอย ปกตินะครับเน้นเป็นนอยปกติมานะครับเนาะ เน้นวิ่งรูด1นะครับนอยปกตินะครับมานะครับผม821 กับ 5454 หลุดไปนะครับมา 21 นะครับตัวกลับนะครับ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮนะครับผมส่วนนอย VIP นะครับ558 กับ 57 อันนี้หลุดไปนะครับผมก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่ๆเนาะสรุปแล้วเมื่อวานนี้มา 2 นอยในเลขบนนะครับนอยพิเศษนะครับ0110นะครับตัวกลับ แล้วก็นอยปกตินะครับ21เนาะ12นะครับตัวกลับเหมือนกันนะครับผมแต่ดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 7 นะครับ งวดประจำวันที่ 7 เนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวเนาะมัดรวม 4 นอยนะครับ มัดรวม 4 นอย มัดรวม 4 นอยตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น วันนี้ก็จะมี เด่น 8 นะครับผม วิ่งลูดที่ 8 นะครับสายวิ่งสายลูดนะครับผม จับคู่ก็จะมี 80 81 82 83 84 นะครับผม แล้วก็ 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี ส่วน 3 ตัวก็จะมี 585 นะครับ 585 581 584 นะครับผม จะเน้นไปในนอยนะครับ วันนี้จะเน้นไปในนอย ปกติแล้วก็ VIP นะครับผมชอบนะครับ ชอบใน 2 นอยนี้นะครับผมเนาะกับสูตรหนึ่งไปเดียวมัดรวม4นอยนะครับนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็นอย VIP นะครับเนาะแต่บ่ลองมักในส่วนตัวนะครับ ก็คือนอยปกติกับนอย VIP นะครับเนาะถ้าเพื่อนๆพี่ๆมักคือกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม สลับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบนะครับ ตัวเด่น ก็จะมี 81 เนาะ แล้วก็ 80 85 แล้วก็ 82 นะครับผม ส่วน 3 ตัวที่ชอบนะครับผม 581 นะครับเนาะก็ลองพิจารณารับชมนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับ ฝากกดไลค์เนาะกดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับผมเนาะผิดพลาดประการใดบ่าวหลองกราบขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลานะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็เฮ็ดงานควบคู่ไปนำนะครับมื้อนี้ก็บ่าวหลองก็มาเฮ็ดโอนะครับเนาะเวลาเบรกบ่าวหลองก็ มาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมนะครับเนาะ นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีโชคลาภในแนวทางฮานอยนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ